สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับไอ้เขาเรียกว่าเจ้าปลาเห็ดโคนกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไร sashimi ปลานะ อันนี้ก็เพิ่งตกได้สดๆร้อนๆเลย ตกได้มาแค่ตัวเดียว ฝนดันตกหาย ครับ แล้วก็มาเริ่มแล่ปลากันเลยนะครับ ถ้าใครดูแล้ว ขัดใจติดใจก็ขออภัยทีครับ นานๆครับ หัดที่จะ ลองแล่ปลาดูที นะครับ ลองไปดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็ดูเพื่อความ สนุกสนานนะครับ
ปลา ปลาสักยันต์อาจารย์อะไรมา เหี่ยวเชียว สงสัยจะอาจารย์ชื่อดัง <laughs> มีดไม่เข้าเลย
ติดอันนี้ ติดเกตติดเกตกับเชฟ เสียใจที่ว่า ไม่ได้ถอดเกตก่อน
เอาช้อนตักกิน
เพราะความขี้เกียจแท้ๆเลย
ไม่แล้วก็เลาะหนังออกเหมือนแบบแซลมอนไง
ใช่เลาะเลาะอยู่
เออ
ไม่แต่ทีนี้เกล็ดมันจะไปติดเขียงติดเนื้อปลา ติดทุกอย่าง
อ๋อ เสียงคนพากย์นี่คือดัง
อุ๊ยลืมเช็ดเขียง <laughs> มีแต่เกล็ดปลา ไม่
อันเนี้ยนาจะกินไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เหมือนจะขม <laughs>
จิ๊บจิ๊บมาสิ
จบละคลิปนี้ ขอโทษด้วยนะป้า
ทีหลังต้องมีแบบขาตั้งกล้องเว้ย
อืม
มือหนูก็ไม่นิ่งเนี่ย
ไม่เป็นไร คลิปเปิดตัว
อาจจะดังก็ได้นะ
อืมแล้วก็ไม่มีคนดูอีกเลย
ปิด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 
เฮ้ยก้าง โหเนื้อใสมากเลยอ่ะ
อืมใช่ อันนั้นก็ก้างใช่ไหม
อืมก้าง
อ๋อ
เนี่ยก้างวิ่งก้างนั่นเลย
มันเป็นอะไรกับอีแอบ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 เนี่ย
What?
มันก็เล่นไม่พักเลยนะ
อืม
ขาด
ไม่ต้องขาดต้องขาด
อ๋อ
เอาก้างข้างเอาก้างออก
น่าจะมีถ้วยเล็กๆอะพี่ป่งจัดใส่จาน
ใช่ใช่เดี๋ยว
เออ แล้วก็อัดว่าสวัสดีครับเรามากินกันแล้วนะครับสำหรับ
กินไงให้อิ่ม
เรามาแบบว่าเราลองกินนะครับปลาเห็ดโคน
ชัดเลย ให้ดีกระจิกอีกจิกอีก
นะที่มาของเสียง พี่อย่าหาซื้อมาอีกนะแบบนั้น โอ้ยกางออกไม่เอ้ยเกล็ดปากออกไม่หมด
ปวดหัว
ป้า
ทำแล้วไม่รู้จักล้าง
ไม่พี่เสียดายน้ำมันไง หนูเอาไว้ใช้ต่อ
ไม่ได้เสียดายเขาไม่ได้เอาไว้ใช้เขายังไม่ล้าง
พี่ไว้ใช้ต่อบ้างไหม
ไม่
อ่า
อ๋อไม่ใช้
อันนี้คือเขาบอกว่าเขาจะถอดไอ้นั่นไปล้างไง พี่ก็เลยเอองั้นไม่ล้างเลย
อ๋อ
ไม่ก็ล้างให้น้ำมันมันออกไปหมดเลยเดี๋ยวก็นอนของใหม่กับน้ำมันลงอ่ะดิ
โอ้ยพี่เมื่อไหร่มันจะเปื่อยวะ
นี่ไงเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้ว
อ๋อ อุ้ย เขียงหาย เอาเข้าไป กลัวเนื้อแหวงไปเรื่อย
ถามกี้
แทบจะไม่ใช่ปลาละ
เมื่อกี้ ไม่เอาหรอกไม่เอาเดี๋ยวไปเลีย
ไหนลองพลิกดูสิ ไม่ใช่พลิกอันนั้นอะผลลัพธ์อะ โชว์อ๋อ
อืม เอาเรื่อง
ที่เขาจับนานเนี่ยเขาคิดว่ายังไงจะทำให้มันเต็มจานดี
ใช่ จะแลยังไงก่อน
แลกลูกเต๋าไง นั่นแหละเต็มจานสวย
เนี่ยพี่ป๋องต้องวางตรงดอกซากุระอะยังพอเต็มซากุระเล็กอะ อันเนี้ย
เด็กนอนทั้งสองเลยเหรอป่าน
คนเดียวจ้ะพี่ อุ้ยเจ้าลาหลับ พี่ดูเขาทำ
อืมไม่ได้จะได้เยอะๆ
ไม่ต้องเคี้ยว กลืนเข้าปาก
คำเดียว
จิ้มปุ๊บกลืนเข้าปาก อันนี้ทำเป็นเกสรดอกไม้
ถ้วยหายไปไหนหมด รอก่อนรอก่อน อี นี่ ไม่เอาไข่เลย
เตียงเปิดหม้อหุงข้าวก็มี
กดข้าวรอแล้วนะ
โอ้
อย่าทำให้กูขำได้ไหมกล้องสั่นไปหมดแล้ว ขอให้เขาดูต้นเสียงหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าเสียงอะไร เทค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  ใบไม้ใบไม้ ที่ปิดปิว อืม
เพื่อ เพื่ออะไรถามก่อน
โอเชฟเราถึงกับเหงื่อตกเลยนะคะ
โอ้ยรถเลยเรื่องยาว <laughs> ยังก็นั่งริมแม่น้ำเยอะ
Sashimi บัว
นี่ แล้วเราจะลองมาชิมกันนะ